จากที่เราไม่เคยเห็นว่าเป็น choice เลยเนี่ย ตอนแรกก็เล็งที่อื่นไว้ แต่ว่าพอเราได้ไปรู้จักกับ สังคมหรือว่าพี่ๆข้างในนั้นอ่ะ มันแอบไม่ค่อย spark แล้วก็ ทำงานด้วยยากพอสมควร แต่ว่าพอเราได้มาทำกับคนที่มีอะไรที่ชอบคล้ายๆกัน แล้วก็ ทำอะไรคล้ายๆกันอะไรแบบนี้มันเลยอ๋อโอเค น่าจะเป็นสิ่งที่ น่าจะรับในความเป็นเรา แล้วก็ เราทำได้ดีที่สุด ก็เลยบีทำแห่งแทมแข่งถอดโน่นนี่นั่นทำสุดส่งปึ๊บตอนแรก ช่วงที่จะสัมภาษณ์เนาะสัมภาษณ์รอบแรก เราเกรงมากเพราะว่าตอนนั้นมีแต่เด็กบัลเล่เด็กบัลเล่เยอะมากเด็ก contem ใส่เป็นกระโปรงทูทูกันโอ้โห warm กันอยู่ในห้องผมแบบแย่แล้วตายแล้วจะได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวพอ
เลือกค่อนข้างนานนะครับว่าแบบ ผมไปทางไหนดี แต่ว่า ผมอะเป็นคนที่ชอบดูหนังและชอบการแสดง แต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลงมือทำจริง ๆ ไม่ค่อยได้ออกกองแบบเบื้องหลังอะไรแบบเนี้ยครับผมเป็นคนที่ชอบเบื้องหลังมาก แล้วพอมา เหมือนคุยกับเพื่อนๆที่เรียนอยู่ที่นี่แล้วเหมือนเขาก็เล่าให้ฟังว่าสังคมคุณครูหลักสูตรที่เขาสอนมันเป็นยังไง ผมก็แบบ เออ เฮ้ย ดีน่าสนใจมากๆ ผมก็เลยโอเค ตอนทำ port ก็ เครียดมากครับเพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์แบบเบื้องหลังเลยอะครับก็เลยต้องแบบ ต้องเขียนลงไปให้อาจารย์ที่อ่าน port รู้ว่า คือโอเคผมรู้ตัวว่าไม่ค่อยมีประสบการณ์ แต่ว่าผมมี passion กับศิลปะมากๆอะครับ แล้วผมก็อยากให้อาจารย์รู้ว่าผมอยากที่จะก้าวเข้ามาเรียนที่นี่ครับ so yeah, that's Tigger ครับ
ไม่ธรรมดานะครับ มากันที่ท่านถัดไปเลยครับ
ครับผมก็ คือตอนปีที่แล้วเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าเครียดมากครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเข้าเรียนที่ไหนดี แต่แบบว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งแนะนำมา ก็คือแบบอเล็กบัคแลนด์ครับ ใช่ เขาแนะนำมาเขาบอกว่าเนี่ยลองมาเข้าที่นี่ดูสิแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนเตรียมตัวเนี่ยเพื่อก็ เอาพูดจริงนะ ยื่นที่เดียว ที่นี่ที่เดียวคือไม่เผื่อใจเลย จริงๆฮะคือถ้าไม่ได้ก็คือคงยังไม่มีที่เรียนแล้วตอนนี้ ครับผมก็อยากจะแนะนำทุกคนนะว่าถ้าสมมติจะมาเรียนที่นี่นะครับก็แบบ ต้องแบบฝึกภาษาอังกฤษหน่อย ต้องแบบอังกฤษหน่อยเพราะว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วเปอร์ก็ค่อนข้างเครียดครับ ก็แบบว่าต้องฝึกภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็ ถ้าชอบการแสดงเนี่ยหรือว่าชอบเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ยก็เข้ามาเอกการแสดงและกำกับการแสดงภาพยนตร์ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหตุผลหนึ่งก็คือ มีคอปเปอร์เดชาวัตครับ ขอบคุณครับ
ครับอ่ะไปกันที่ท่านต่อไป
ตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นทำให้เราเฮ้ย สังคมศาสตร์มศวดีกว่า น่าจะเข้าทางเราตอนนั้นนะครับใช่ครับ
ต่อไปพี่เฟรมครับ
ก็จริงๆสำหรับตัวของพี่นะครับ ก็จะบอกว่าเราเนี่ยมีโอกาสได้เข้าสู่วงการบันเทิงเร็วมาก ก็คือเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกตอนอายุประมาณ 11 ขวบ ก็คือบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับผมตอนนั้นคือเราก็เป็นคนที่แบบว่ามีความรู้สึก เขาเรียกว่าตื่นเต้นในการไปกองถ่าย แล้วก็เห็นเบื้องหลังการทำงาน ซึ่งในตอนนั้นน่ะเราคิดตั้งแต่เด็กแล้วว่าเราอยากจะ
ร้อนไหมเนี่ย เดี๋ยวเป็นแฟนให้
แรงมากแรงมาก แรงเลยแรงเลย
เอางี้ ผมว่านะจุดเด่นของมศวเลยเนี่ยคือผมว่าที่นี่ผมชอบดีไซน์ของที่นี่ครับตึกการเรียนผมรู้สึกว่า
ครับ
ผมมาเรียนแล้วผมชอบมาเรียนแบบเหมือนมาเที่ยว เนี่ยมาวันนี้ชอบไหมเนี่ยตรงนี้ชอบไหม ชอบแล้วสมัครไหมครับ น่าจะเป็นผมว่าจุดเด่นเนี่ยคือสถานที่สวยแล้วก็อาจารย์น่ารักอาจารย์สอนดีครับผมใช่ก็อยากให้น้องๆน้องๆไหมเนี่ย <laughs> น้องบ้างเพื่อนบ้างพี่บ้างนะครับก็ถ้าเป็นพี่โตไปแล้วเนี่ยกลับมาเรียนอีกรอบก็ได้ฮะครับผม ฮะ
กลับมาเรียนอีกรอบ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ
สถานที่สวยถูกต้องไหมครับแล้วอย่างทางพี่มิ้มแหละครับคิดว่าจุดเด่นของมศวคืออะไร
ค่ะหนูก็คิดเหมือนคอปเปอร์เลยค่ะอ๋อไม่ใช่นะคะ
ครับ <laughs>
ค่ะคือหนูรู้สึกว่าใช่ค่ะสถานที่สวยด้วยแล้วก็หนูรู้สึกว่าการเดินทางมันสะดวกสบายมากเลยค่ะเพราะว่ามันติด
ครั้งต่อหนึ่งวิชาแล้วก็จะเก็บโควต้าไว้เพื่อให้เฉพาะงานสำคัญอะไรอย่างนี้แล้วเราก็จะสามารถเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยได้อย่างสบายค่ะ
โอ้โห ถือว่าเป็นการวางแผนมาแล้วใช่ไหมคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อที่พี่หมีภูเลยค่ะ มีการวางแผนยังไงบ้างคะ
ผมก็คล้ายๆกับใบปอเลยครับผมแต่ว่าด้วยความที่คณะของเราเนี่ยนะครับเขาจะมีเคร่งเรื่องของเหมือนกันเรื่องของการลา ขาดเกินไม่เกิน3 ครั้งแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าวิชาไหนอาจารย์ว่าตกลงยังไงเนาะแต่ว่าด้วยความที่ผมเนี่ย จะพูดไงดี อันนี้พูดตรงๆนะครับผมเป็นคนตื่นยากมาก <laughs> เป็นคนตื่นยากมากเพราะฉะนั้น มันมีอยู่ครั้งแรกๆเหมือนกันที่ผมไม่ตื่น แล้วมันกลายเป็นว่ามันเป็นเหตุผลที่ ฟังไม่ได้เลยนะครับ คือพยายามจะ ไปให้ทันแล้วไปก็ไม่ทันเราก็เสียไอการลาเนี่ยไปครั้งหนึ่งฟรีๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบโอ้แย่แล้วทำไงดีนะครับเลยว่าผมขอแล้วครับผมลาไม่ได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรก็ตามแต่ว่าในเรื่องของที่ผมเรียนอยู่เนี่ยมันจะมีในการอัปเดตท่าต่างๆ ในการสอบ final ในการทำโชว์กับเพื่อน แล้วก็ในความที่ศิลปกรรมสาขานาฏศิลป์สากลจะเป็นการทำโชว์ซะเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคิวก็สำคัญเหมือนกันคิวค่าย
ผมก็ ชั่งน้ำหนักมาแล้วแล้วผมก็ให้ความพยายามที่จะให้ความสำคัญกับการเรียนให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็คือผมกับค่ายกับผู้จัดการนะฮะพี่แอมอะครับเราก็พยายาม เหมือนจัดตารางให้มันไม่ชนกับการเรียนให้ได้มากที่สุดแล้วอะครับ แล้วพอมันมีเรื่องนี้มา เหมือน มาเข้ามาในชีวิตนะครับ ว่าแบบต้องเครียดเรื่องการแบบไม่ขาดการเรียนนะครับ มันก็ทำให้มีบางวันที่แบบอาจจะแบบ โอ้ทำไงดีนะแต่ว่าพอกลับมาเรียนอ่ะผมก็รู้สึกว่ามันคุ้มมันคุ้มนะครับกลับมาเรียนกลับมาเจอเพื่อนๆกลับมาคุยกับอาจารย์ปรึกษาอาจารย์เรื่องแบบการใช้ passion ให้ถูกต้องอะไรแบบเนี้ย
ปัญหาเหรอครับ ปัญหาไม่ค่อยมีครับ
อ่า
ใช่ เฮ้ย ไม่แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าจะมีสักเรื่องก็อาจจะเป็นคล้ายๆทุกคนเลยครับคือเรื่องการ เวลางานกับการเรียนแต่ว่าส่วนใหญ่คือ ที่ค่ายเพื่อเขาจะแบบว่าไม่รับงานตรงกับการเรียนสัดส่วนมากนะส่วนใหญ่น้อยมากๆเลยครับที่แบบว่าเราจะต้องแบบลาเรียนเพื่อไปอะไรเงี้ยส่วนใหญ่คือถ้าลาไม่ตื่นครับ
อืมลาไม่ตื่น
ล้อเล่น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 
<laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นนะ
ล้อเล่นนะครับอาจารย์ล้อเล่นนะครับ
อ๋ออาจารย์นั่งอยู่ด้วย
เออ นั่นแหละรู้สึกว่า ถ้าใจเรารักการเรียนจริงๆเนี่ย เราก็ สามารถข้ามผ่านอุปสรรคหรือปัญหาทุกอย่างได้ครับเพราะว่า ปัญหาของฉันก็คือเธอ เอาจริงนะเหมือนผมมาเล่นตลกให้ทุกคนดูอะตอนเนี้ย ครับประมาณเนี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอดมาก
คนมาจากสวนกุหลาบบ้างมาจากเซนคาเบียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยจนทุกวันนี้ก็กลายเป็นว่าแบบ ก็คอยดูแลกัน support กันตั้งแต่เหมือนน้องๆที่บอกว่าแบบมาสายตื่นอะไรอย่างเงี้ยตื่นไม่ค่อยได้ก็จะมีเพื่อนๆที่จะเป็นคนที่โทรมาปลุกอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแล้วก็จะมีแบบคนที่คอยตามงานโดยเฉพาะเลยมันจะมีอยู่หนึ่งคนแหละในกลุ่ม ใช่ครับผมก็ นอกจากเรื่องของเพื่อนๆแล้วก็เรื่องของรายวิชาที่เราได้เรียน เขาก็เปิดกว้างเรื่องของการเรียนการสอนอย่างที่บอกนะครับผมมีโอกาสให้เราได้ไปเรียนรู้
มั้งครับที่จะยื่น port ใช่ไหมก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะแบบว่า เข้าใจว่าตอนทำ port เนี่ยอาจจะแบบค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงอะไรเงี้ยก็ สู้ๆสู้ๆแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้โหกำลังใจ
เอ้ยแป๊บนึงนะ
ยังไงคะ
ยังไงฮะยังไงฮะ
อ๋อนี่ กำ
กามะ
ลังลังยังไงอะ
ลังสี่เหลี่ยมหรือเปล่า
ลัง
ลังลังลังใหญ่ๆลังใหญ่ๆ
แล้วก็ใจครับ
แล้วก็ใจ
กำลังใจ
ก็
กำลังใจ
สู้ๆนะสู้ๆสู้ๆ
โอ้โหมีกำลังใจมีกำลังใจกันไหมคะ โอ้โห
มีไหมครับตอนนี้
ไปกันต่อเลยค่ะไปกันต่อเลย
คุณนิกเกอร์ครับ
โอ้โห ตอบจากคำ กำลังใจก็ครับก็
ไปต่อไม่ถูกเลยนะครับตอนนี้
เออน่าจะเอาไว้สุดท้ายนะครับโอเคก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับก็ใน port ผมก็แนะนำให้ทุกคนแสดงตัวตนให้ได้มากที่สุดนะครับให้อาจารย์ได้เห็นตัวตนของทุกคนเพราะว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เด่นที่สุดของทุกคนนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับ Good luck
Good luck เลย
มีครอบครัวแล้วอาจจะมาถ่ายทอดให้ลูกตัวเองฟังอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้น้องตั้งใจเรียนเยอะๆแล้วก็หวังว่าเราจะได้มาเป็นครอบครัวมศวด้วยกันแล้วก็ขอให้มีความสุขในการเรียนให้มากๆนะครับถ้านึกอะไรไม่ออก นึกถึงพี่ก่อนแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับ
ก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆม.6 ทุกคนนะครับตอนนี้ที่กำลังทำ port อยู่แล้วก็อยากจะเข้ามาเรียนที่มศวกันนะครับตอนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันเวลามันกระชั้นชิดแล้วเพราะฉะนั้นใครที่มาร่วมงานในวันนี้แต่ยังไม่ถึงม.6 อยู่ประมาณม.4 ม.5 ก็พยายามเก็บ port ของคุณไว้ตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยในการรวบรวมทีเดียวแล้วก็อย่างที่บอกแหละครับถ้าเกิดว่าคุณมีความฝันหรือมีเป้าหมายแล้วเดินไปให้สุดทางเลยถ้าเกิดว่า ปีนี้ไม่ได้สมมุตินะถ้ามัน worst case จริงๆ
ไหมคะ
ไม่ธรรมดานะครับวันนี้เรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจ
โอ้โห ใช่นะคะ
เต็มเม็ดเต็มเหนียวเลยนะครับ
เต็มมากๆเลยและช่วงเวลานี้ค่ะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะคะสุดท้ายท้ายสุดกันแล้วค่ะเป็นช่วง Q&A แบบ Exclusive สุดๆเลย
ยังไงครับพี่กวาง
ก็คือว่าเราจะเลือกน้องๆมาแค่5คนนะคะที่อยากถามคำถามค่ะ
5คนเท่านั้น
Q&A และเราจะมีพี่สตาฟของเรานะคะยืนถือไมค์อยู่นะคะน้องๆแค่เดินมาข้างหน้าค่ะแล้วก็ถามคำถามได้เลยนะคะเป็นคำถามอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการเรียนนะคะถามพี่เจาะจงไปได้เลยอยากถามพี่คนไหนนะคะวันนี้เลือกได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นสู่
ใช่ครับ
LA ใช่ไหมคะพี่ประเด็น
ยากไหมอะคอปเปอร์
สำหรับผมมายากอยู่แล้วแต่
อ๋อ คือ ถ้าพูดภาษาอังกฤษได้ถ้ามี skill ในด้านภาษาอังกฤษก็จะง่ายขึ้นมาหน่อยแต่คอปเปอร์ยาก
ยากตรงภาษาอังกฤษนี่แหละครับ จริงๆพูดจริงเลยแต่ว่าถ้าเรามีความพยายามนะครับ ทำได้อยู่แล้วน้องๆเออ
ขอบคุณค่ะ โอ้โหสุดยอดนะคะ
ตอนสมัยเรียนนะเลิกเรียนกับเพื่อนก็คือเตะบอลกันอยู่ที่ตรงสนามเบเขาเรียกสนามเบเพราะว่ามันเป็นสนามปูนแหละแต่ว่ามันมีเบเกอรี่ตรงอาคารเขาเรียกไข่ดาวไข่ดาวตรงนั้นอยู่อะไรเงี้ยครับก็จะเตะบอลกันแล้วก็มีเอาเก้าอี้มาตั้งเป็นโกหนูเตะกันอยู่ตรงหน้าลานอะไรเงี้ยก็มีครับแล้วก็ มีกิจกรรมให้ทำเยอะเลยอะครับที่มศวอะเราอาจจะ ลองอยู่กับเพื่อนๆเชื่อว่าถ้าได้เข้ามาแล้วอ่ะมันจะมีเพื่อนๆแนะนำเราแหละว่าแบบเฮ้ยให้เราไปทำนั่นทำนี่อะไรมีกิจกรรมให้เราแบบไม่ได้อยู่ว่างแน่นอนอะไรเงี้ยขอแค่เราลองเปิดใจดูแล้วก็ อย่าแบบที่สำคัญคืออย่าไปเครียดกับเรื่องเรียนมากจนเกินไปไม่ได้
หนังเรื่องแรกของผู้กำกับหลาย ๆ คนมันจะเป็นหนังที่เกี่ยวกับตัวเอง เป็นหนังที่ based on true story ของตัวเองแล้ว ถ้าเป็นใบปอใบปออาจจะทำอยากทำหนังรักแล้วกันค่ะ
เป็นหนังรักใช่ไหมครับ บอกเหตุผลได้ไหมครับทำไมเป็นหนังรัก
อืมได้ไหมคะขอ
โอเคครับก็ ของเปิ้ลใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
ก็ของเปิ้ลถ้าเรียนจบคิดว่า คือเป็นคนชอบดูหนังตลกครับ ใช่ คิดว่าน่าจะแบบ feel แบบว่าหนังรักเหมือนกันแต่เป็นรักแบบ comedy อะไรเงี้ยเออ เออ
romantic comedy
romantic comedy เออใช่ใช่
ฮะอ๋อ ครับ ผมด้วยใช่ไหมครับก็ เอ่อ ผมชอบหนังรักอะครับยามน่าจะทำหนังรักแต่แบบเหมือนลาลาแลนอะไรแบบเนี้ยครับเป็นแบบ musical เต้นๆใช่มาเล่นไหมพี่ เล่นไหมได้ได้อะก็ นั่นแหละ musical love musical ครับ
และขอเสียงปรบมือให้กับพี่เฟรมชวินโรจน์ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ใบปอทิติยา
และขอเสียงปรบมือให้กับพี่มิมรัตนวดีนักแสดงจากเรื่องธี่หยดครับ
และลำดับถัดไปนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่มันนี่มิสแกรนด์ปทุมธานี
และขอเสียงปรบมือให้กับพี่ปอนพัชรดาประภา
โอ้โห
ขอบคุณคร
สุดยอดมากๆเลยันะคะ
บ อ่ะต่อไปครับพี่กวาง
ระหว่างนี้เดี๋ยวขอเรียก passenger ของเราบีบตัวเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมเฟรมกันนะคะ
ได้ครับ
ใครที่อยู่ในเฟรมนี้บอกเลยว่าติดมศวทุกคนอย่างแน่นอน